ครับตอนนี้ก็จะเป็นบอลลูนในบ้านลมนะครับก็เด็กให้ความสนใจกันเยอะนะครับ กิจกรรมของวันนี้ครับที่บรรยากาศของผู้ปกครองเยอะแยะมากนะผู้ปกครองมา สนับสนุนนะครับก็ตอนนี้บริเวณนี้จะเป็น เขาวงกตนะเข้าไปก็จะมีลักษณะนะครับ เป็นวงกตนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นนะครับ ปีนหน้าผาสำหรับเด็กนะครับ ก็เข้าแถวกันเยอะนะครับบริเวณนี้ก็เป็นปางโนนะครับ ธนู สำหรับให้เด็กยิง Hungry Bird นะครับ เฟี้ยงไปนะ ไปโดนกล่องฝั่งนู้นนะครับ เสียงดังเหมือนกันเลยครับในเกมเก๊กเก๊ก ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับบ้านลมอีกแบบนะครับเป็น ให้เด็กได้เข้าไปชมนะครับ ก็มีสองตัว Hungry Bird ฝั่งนู้นนะครับสองตัวตัวใหญ่สีน้ำเงินสีแดงนะฮะ ก็บริเวณนี้จะเป็นตัวนะครับ ให้เด็ก ลอง ดีดไปข้างบนนะครับไร้ความรู้สึกนะฮะ เหมือนกับธนูนะครับ บรรยากาศตรงนี้ครับผู้ปกครองครับเยอะแยะนะครับ เกือบ สองพัน นะครับสำหรับเด็กด้วยนะครับ ลานของ เอ่อ เซ็นทรัลเฟสติวัลโอ้โห ก็โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับสำหรับเด็ก ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe อ้นพลัสด้วยนะครับหรือว่าคนไหนที่พลาดของเซ็นทรัลเฟสติวัล hatyai นะครับไปทุกเซ็นทรัลจะไปนะเขาจะ อ๋อไปทุกเซ็นทรัลของทั่วประเทศนะครับแล้วแต่ว่าจะมี ข่าวคราวเซ็นทรัลไหนครับจะไปตั้งบูธนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe อ้นพลัสด้วยนะขอบคุณครับ